เพื่อนสนิทที่สุดกับแฟน ถ้าให้เลือกหนึ่งคนเนี่ย เราจะเลือกให้ความสำคัญกับใครมากกว่ากัน
แฟน
เราอะ
เลือกเพื่อนค่ะ
เฮ้ยเขาเลือกเพื่อนนะ
กูไม่มีแฟน
เราอยู่ตรงหน้าผา แล้วเพื่อนเราอ่ะเกาะอยู่ฝั่งซ้าย แฟนเราเกาะอยู่ฝั่งขวา เลือกช่วยได้หนึ่งคน เราจะเลือกช่วยใคร
ช่วยเพื่อน
ช่วยคนนี้ปะ
มันไม่น่าเดินตกหน้าผาหรอก
สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ และหัวข้อของเราในวันนี้นะครับบอกเลยว่าเฉียบมากๆนะครับ ระหว่างเพื่อนกับแฟนนะฮะเพื่อนๆจะเลือกใครนะครับ ถ้าเป็นผมเองนะฮะตอนนี้โสดอยู่ก็คงจะต้องเลือกเพื่อนอยู่แล้วนะครับ แล้วเพื่อนทางบ้านล่ะคิดว่าเพื่อนกับแฟนนะครับ คนส่วนใหญ่มักจะเลือกใครมากกว่ากันนะครับ เพื่อไม่ให้การเสียเวลาเดี๋ยวไปสัมภาษณ์ผู้โชคดีกันเลยดีกว่าครับ
เชลซีค่ะ
จินค่ะ
มีแฟนกันแล้วหรือยัง
ไม่มีค่ะ
มีแล้วค่ะ
คำถามวันนี้นะครับ อยากจะถามว่าระหว่างเพื่อนกับแฟน ถ้าให้เลือกหนึ่งคนเนี่ย เราจะเลือกใคร
แฟนค่ะ อยากมีแฟน
แล้วกูล่ะ
เรื่องของเธอเธอมีแฟน
อ่ะแล้วเราเลือกอะไรยกตัวอย่างง่ายๆเลย เราอยู่ตรงหน้าผาเพื่อนกับแฟนกำลังจะร่วง เราจะเลือกช่วยใครหนึ่งคน
เราไปตาย
ไม่ได้โดดตายไม่ได้ดิ เลือกช่วยหนึ่งคน ถ้าช่วยอีกคนนึงอีกคนนึงเกาะไม่ไหวร่วง
มึงก่อไหวปะ
กูเลือกแฟนไม่เลือกเพื่อน
อ๋อแย่ว่ะ เลือกแฟนก็ได้เพราะว่าเพื่อนก็เลือกแฟนเหมือนกัน แฟร์
อ่ะเราตกเหวเลยนะ
แฟร์
ไม่เป็นไร
แฟนสำคัญกว่า
เพื่อนเก่ง
เอออยากมีแฟน
เออแฟน เราสองคนชื่ออะไรบ้างครับ
เออชื่อใบบัว ค่ะ แฟน
เราอ่ะ
เพื่อน
ทำไมเราถึงเลือกเพื่อน
เพราะไม่มีแฟน
โอ้เจ็บว่ะโอ้เจ็บเลยอ่ะแล้วถ้ามีแฟนแล้วอ่ะจะเลือกใคร
จะเลือกเพื่อน
ก็ยังเลือกเพื่อนอยู่ดีเพราะอะไร
ใช่ รู้สึกว่าเพื่อนพักดีเพื่อนมาเนี่ย สัตว์
ก็อารมณ์ประมาณแบบว่าแฟนเนี่ย วันหนึ่งมันอาจจะแบบทำเราเสียใจนอกใจอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
อืมอืม
แล้ววันนั้นเนี่ยก็จะกลายเป็นเพื่อน แต่วันที่เพื่อนปลอบใจเรา เราก็อาจจะกลับไปหาแฟน
ถ้าเป็นไม่ได้
แล้วเพื่อนก็เป็น
หมา
ถ้าหากว่าเราเนี่ยอยู่ตรงแม่น้ำเพื่อนที่เรารักที่สุดกำลังจะจมน้ำอยู่ฝั่งซ้ายแฟนที่เรารักที่สุดกำลังจะจมน้ำอยู่ฝั่งขวา มีห่วงยางอันหนึ่งเราจะเลือกช่วยใคร
ไม่แฟนเพราะว่าแฟนจะได้ไปช่วยเพื่อนต่อ
ไม่ได้ไม่ได้ช่วยคนเดียว
ไม่ตายคู่หนูไม่เลือก
ไม่เลือกเหรอ
ไม่เลือกไม่เลือก
เราอะ
เลือกแฟน
ทำไมถึงเลือกแฟนช่วยได้
เพื่อนจะแบบ ควรเหงาไม่เป็น
แล้วกู ไม่ปรึกษากันเลยอยากจะฝากไอจีให้กับทางบ้านไหมครับ
PUNCHWWN.
ชื่อพลอยค่ะ
ชื่อแครอทค่ะ เพื่อนค่ะ
อัน
เพื่อนเหมือนกันค่ะ
นี้ตอบเพื่อนแล้วนะถ้าสมมติว่าถ้าเพื่อนเราไม่ได้อยู่ตรงนี้จะเลือกอะไร
แฟนแต่หนูว่าแบบเราอยู่ด้วยกันตลอดอย่างนี้มันก็เลยสนิทมากกว่าแต่แฟนก็ถ้าสมมติทะเลาะก็ยังมีเพื่อนอยู่
อ๋อ ก็คือวันที่เราทะเลาะกับแฟนก็ยังมีเพื่อนคอยดามใจอยู่เสมอ
ใช่ค่ะ
เราก็เลือกเพื่อนเพราะอะไรครับ
เพราะว่าเพื่อนสำคัญที่สุดค่ะ
ไม่มีเพื่อนจะอยู่ไม่ได้แต่ถ้าไม่มีแฟนอยู่ได้
ใช่ ไม่ได้เหมือนกัน
เอาไม่ได้ อ่ะสมมตินะว่าเพื่อนกับแฟนเนี่ยอยู่ตรงหน้าผาเลยกำลังจะตกแล้วเราเลือกช่วยได้คนเดียวเราจะเลือกช่วยใคร
แฟนค่ะ
เอาทำไมเป็นเลือกแฟนแล้วอ่ะ
รักแฟน
แต่ก่อนหน้านี้เราเลือกเพื่อนไม่ใช่เหรอ
ใช่ค่ะ
เปลี่ยนใจแล้ว
ก็เปลี่ยนใจแล้ว
แล้วเราเลือกช่วยใคร
เลือกแฟนค่ะ
ทำไมเลือกช่วยแฟน
เพราะว่ารักแฟนมากกว่า
เราเปลี่ยนใจกันเร็วมากเลยนะ อยากจะฝากไอจีทางบ้านไหม
PLOYLYGUSEYO ค่ะ
SLOTE2TH ค่ะ
ออมครับ เลือกเพื่อนครับ
เพราะอะไรฮะ
เพราะว่าเพื่อนอยู่ได้นานกว่า
แต่แฟนเนี่ยเขาสามารถเข้าใจในหลาย ๆ อย่างที่แบบเพื่อนให้ส่วนนั้นไม่ได้นะ
แล้วแต่สถานการณ์แล้วแต่ช่วงเวลามากกว่า
เพราะว่าเวลาแบบเราอกหักงี้ก็จะมีแต่เพื่อนที่จะคอยแบบอยู่ข้างๆเรา
ใช่ใช่ใช่ประมาณนั้น
ชื่ออะไรกันบ้างครับ
ชื่อแจ็คครับ
แมนยูครับ
ไม่มีครับ
ไม่มีครับ
ถ้าให้เลือกระหว่างเพื่อนกับแฟนเนี่ยเราจะเลือกใคร
แล้วแต่สถานการณ์
เลือกเพื่อนครับ
เพราะอะไรฮะ
รักเพื่อนครับ
เฮ้ยอันนี้เขาตอบเพื่อนเลยนะชัดเจนนะแล้วเราเปลี่ยนใจยัง
ไม่เปลี่ยนใจครับ
งั้นคำถามนี้สมมตินะว่าเราอยู่ตรงท่าเรือระหว่างเพื่อนกับแฟนกำลังจมน้ำมีห่วงยางอันหนึ่งเราจะโยนให้ใคร
แฟนครับ
เลือกโยนให้แฟนนะเพื่อนช่วยตัวเองได้เหรอ
ใช่ครับ
เพื่อนก็กำลังจะจมน้ำนะว่ายน้ำไม่เป็น
มั่นใจในตัวเพื่อนครับ แฟนไม่น่ารอดแล้ว
เดี๋ยวแฟนไม่รอดเพื่อนน่าจะเอาตัวรอดได้
ใช่ครับ
แล้วเราทำไมถึงเลือกเพื่อน
เพื่อนสำคัญกว่าครับ
สำหรับคนที่เลือกเพื่อนอยากจะบอกอะไรกับทางบ้านบ้างฮะ
รักเพื่อนครับ
สำหรับคนที่เลือกแฟนอยากจะบอกทางบ้านว่าอะไร
แฟนครับ
ชัดเจนอยากจะฝาก IG ให้กับทางบ้านไหมเอ่ย
MANU_UPR ครับ
JAX_KKIY ครับ
ลีโอครับ
นิวค่ะ
แฟนครับ
เพราะว่าแฟนอยู่ตรงนี้ปะ
ไม่รู้ครับ
ไอยอย่ากำหมัดอย่ากำหมัดอย่ากำหมัดแล้วเราเลือกใคร
เลือกแฟน
เลือกแฟนเพราะอะไรครับ
รักแฟน
ทำไมถึงเลือกแฟน
มันน่าจะอยู่ด้วยกันในอนาคตอะไรอย่างนี้ด้วยครับก็อยู่ด้วยกัน แบบระยะยาวอะ
เราอะ
เลือกแฟนเพราะว่าส่วนใหญ่ก็คืออยู่แต่กับแฟนคุยแต่กับแฟนนี่
สมมุติว่าเราเนี่ยอยู่ตรงหน้าผาแล้วเราเลือกช่วยได้คนเดียวเราจะเลือกช่วยใครนะตอนนั้นช่วยคนหนึ่งคนหนึ่งร่วง
ก็คงช่วยแฟน
เราอะ
เลือกแฟน
อยากจะฝากบอกกับทางบ้านอะไรสำหรับคนที่ให้แฟนสำคัญมากกว่าเพื่อน
มันก็มองได้หลายมุมครับแล้วแต่ความ ตรรกะของคนคนนั้นเลย
ก็ถูกแล้วเหมือนแบบก็ต้องเข้าใจเราด้วยนะว่าเราก็คือมีแฟน
เป็นเพื่อนที่ดีเขาจะเข้าใจเรา
ใช่ทั้งเพื่อนทั้งแฟนนะคือเขาเข้าใจเขาจะไม่ต้องให้เรามานั่งเลือกว่าแบบจะเลือกใครอะไร
โกฮังครับ
ออมค่ะ
เป็นแฟนกันปะ
ใช่
สมมตินะว่าเพื่อนสนิทเราเนี่ยกำลังจะจมน้ำกับแฟนเราเนี่ยที่กำลังจะจมน้ำทั้งคู่เลยมีห่วงยางให้อันหนึ่งเราจะเลือกช่วยใคร
เพื่อนครับ
แฟน
เดี๋ยวสมมติว่าสัมภาษณ์ไปเนี่ยไม่ตีกันนะ
ไม่
ไม่ตีนะ
ของหนูเผื่อว่าเพื่อนมีแฟนของเขาช่วยอะค่ะ
ตอนนั้นมีแค่เรา
งั้นก็เพื่อนแล้วกันค่ะเหตุผลเดียวกัน
เหตุผลเดียวกัน อยากจะฝากบอกกับทางบ้านยังไงสำหรับคนที่เลือกเพื่อนมากกว่าแฟน
เพื่อนก็อยู่กับเราได้ตลอดนะคะ
อ่ะอยากจะฝากไอจีทางบ้านไหมเอ่ยอันนี้ก่อน
MEWELIIYY ครับ
_5 ตัว ylx.ins ค่ะ
ครับผมไม่ทะเลาะกันนะ
ไม่ครับ
ไม่แน่ค่ะ
ไม่แน่ เราสองคนชื่ออะไรครับ
ชื่อไข่มุกค่ะ
มู่หลานค่ะ
ระหว่างเพื่อนสนิทที่สุดกับแฟน ถ้าให้เลือกหนึ่งคนเนี่ย เราจะเลือกให้ความสำคัญกับใครมากกว่ากัน
แฟน
เลือกเพื่อนค่ะ
เฮ้ยเขาเลือกเพื่อนนะ
ไม่มีแฟน
โอ้โหเจ็บ เจ็บเลย จนมาเห็นกับตาทำไมเลือกเพื่อน
รู้สึกว่าเพื่อนเขาคือคนที่ถ้าเกิดสนิทมากๆแปลว่าเขาต้องอยู่กับเราแบบตั้งแต่แรกอยู่แล้ว
เราอะ
ปกติเป็นคนไม่ค่อยติดเพื่อนเท่าไหร่
เรามากับเพื่อนนะ เขาเสียใจไหม
ไม่
วันนี้จบไปทะเลาะกันไหมสมมตินะว่าถ้าเราอยู่ตรงหน้าผา แล้วเพื่อนเราอะเกาะอยู่ฝั่งซ้าย แฟนเราเกาะอยู่ฝั่งขวามืออะไม่ไหวแล้วกำลังจะปล่อยแล้วเลือกช่วยได้หนึ่งคนเราจะเลือกช่วยใคร
เพื่อนเลือกเพื่อนบ้าง
แฟนร่วงเนี่ยเราอะ
ช่วยเพื่อน
ช่วยเพื่อนเหมือนกัน ช่วยคนนี้ปะ
มันไม่น่าเดินตกหน้าผาหรอก
ถ้าจะเดินตกหน้าผาก็ปล่อยมันตกไปเอง อยากจะบอกกับทางบ้านอะไรสำหรับคนที่เลือกแฟนมากกว่า
ดีแล้ว ดีแล้ว
ก็รักษาเพื่อนคนนั้นไว้ดีๆแล้วกัน
kkm00k_
im.mulan_ ค่ะ
เราอยู่ตรงหน้าผาใช่ไหมแล้ววันที่เรามีแฟนแล้วแฟนเรากำลังจะตกหน้าผาเลยเพื่อนเรากำลังจะตกบกเราเลือกช่วยได้คนเดียวเราเลือกช่วยใคร เพื่อนเพื่อนอย่าปล่อยแฟนตกหน้าผาเลยเหรอ แฟนหาไม่ได้เพื่อนตายหายากเพื่อนกินหาง่ายเพื่อนตายหายาก เราสองคนชื่ออะไรครับ
ชื่อนนท์ครับ
ชื่อชมพู่ค่ะ
ยัง
ยังไม่มีค่ะ
เลือกแฟนใช่ไหม
เลือกแฟน
ทำไมถึงเลือกแฟน
เพราะว่าเพื่อนเราสามารถอยู่ตอนไหนก็ได้แต่แฟนบางทีก็อาจจะมีเวลาส่วนตัวเรา
ถ้าหากว่าเพื่อนที่เราสนิทที่สุดกำลังจะจมน้ำกับแฟนเรากำลังจะจมน้ำถ้าให้เลือกช่วยได้หนึ่งคนเนี่ยเราจะเลือกช่วยใคร
เลือกช่วยแฟน
เราอ่ะ
เลือกช่วยแฟน
เพื่อนแบบตาปิดๆจมลงไปในน้ำเนี่ย
สู้
อยากจะฝากบอกกับทางบ้านว่าอะไรสำหรับคนที่ให้แฟนสำคัญกับเพื่อน
ก็เพื่อนก็เป็นหมาไปนะคะ
เราอะ
รักแฟนมาก
รักแฟนมากๆนะอยากจะฝากไอจีกับทางบ้านไหม
ISLA_TYU ค่ะ
เป็นยังไงบ้างครับเพื่อนๆคนส่วนใหญ่นะครับมักจะเลือกแฟนนะฮะและเพื่อนๆทางบ้านนะครับจะเลือกให้ความสำคัญกับใครมากกว่าระหว่างเพื่อนกับแฟนนะครับก็ลองคอมเมนต์กันมาได้ข้างล่างใต้คลิปนี้เลยนะฮะและในหัวข้อหน้านะครับจะเป็นหัวข้ออะไรสถานที่ไหนนะครับรอติดตามได้เลยครับ